เมื่อกี้คุณเห็นหน้าตาของลูกชายไมเคิลคีตันไหมหล่อเข้ม
ค่ะ และหน้าเหมือนกันด้วย ตอนนั้นหญิงดูด้วย
ถูกต้อง
คุณพ่อเขาพูดอะไรรู้
นะฮะเดี๋ยวต้องรอว่าเพราะอะไรรวมถึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยงานเขาดีมากนะครับเป็นคนมีความสามารถมากด้วย
เนอะ ค่ะ ใช่แล้วแต่ว่าตอนนี้นะคะมากันที่บอกเลยว่าแซ่บจริงๆ
ครับ
เพราะว่าข่าวนี้เนี่ยลือกันมาสักระยะหนึ่งแล้วล่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณเกรซกาญจน์เกล้ากับคุณก้องการุณ
อืม
คือที่บอกว่าคุณก้องการุณเนี่ยนะแบบ
ครับ
ไปเมาแล้วก็เผยความลับอะไรออกมาอะไรอย่างเงี้ย
แต่ทีนี้มันก็กลายเป็นการกระทำมันผิดกันนะเพราะเราก็เห็นรูปคุณเกรซเนี่ยนะฮะ อัพลง IG ที่เธอเนี่ยเหมือนไปปฏิบัติธรรมเหมือนแบบเอ๊ะหรือว่าเกรซเป็นคนที่อกหักกันแน่
ก็ใช่ไงก็ไม่รู้นะ เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเกรซก็ออกมายืนยันแล้วนะคะว่าความสัมพันธ์นี้จบลงเรียบร้อยค่ะ
ครับ อืม
ประเด็นเริ่มร้อนเมื่อตอนต้นเดือนมกราคม หลังจากที่สื่อสิ่งพิมพ์ฉบับหนึ่งตีพิมพ์ว่าก้องกรุณเมาแล้วอาละวาดในผับ เพราะเกรซกาญจน์เกล้าปันใจให้หนุ่มวิกเจ็ดสีจนมีการชี้แจงผ่านอินสตาแกรมของนางเอกสาวหลายครั้ง ด้วยความไม่พอใจว่าไม่เป็นความจริง ล่าสุดสาวขาวโบ๊ะนะคะตั้งโต๊ะแถลงข่าวพร้อมเชิญสื่อด้วยตัวเอง เพื่อชี้แจงเรื่องนี้ว่าเธอกับก้องได้จบความสัมพันธ์ 3 ปีมากว่า 2 เดือนแล้วค่ะ
ครับ
เลิกแล้ว
ใช้คำว่าเลิก
ได้ค่ะ
ระยะ
เลิกกันมานานหรือยังคะ
เลิกกันนานหรือยัง
2 เดือนค่ะ
อันนี้ใช้คำว่าเลิกคะ
เป็นการคุยกันทั้งสองฝ่ายค่ะ แต่คุยกันได้คุยกันดีค่ะ
เรียกว่าจบสวยอย่างนี้ป่ะคะ
จบดีค่ะ
ตอนนี้ยัง
สาเหตุจริงๆเนี่ยมันมีหลายปัจจัยนะคะ ในส่วนของเวลานอกจากงานในวงการ แล้วก็หลักๆที่บอกว่าเกรซหันมาทุ่มให้กับธุรกิจของตัวเอง อันนี้เต็มที่เลย แล้วเกรซก็เรียนศึกษาเกี่ยวกับเรื่อง anti aging มีสัมมนากำลังเขียนหนังสือด้วย แล้วก็รวมถึงเรื่องของครอบครัวด้วย
อืม
ก็อาจจะต้องมีเวลาให้กับครอบครัวมากขึ้นค่ะ
มีมือที่สามไหมคะ
มือที่สามไม่มีแน่นอนค่ะ เรื่องพระเอกเจ็ดสีที่แบบว่ายิ่งเป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่าเกรซเองเนี่ยถ่ายละครก็ไม่ได้ถ่าย งานช่องก็ไม่ค่อยได้ไปช่วงนี้นะคะ
ได้คุยกับพระเอกคนไหนพิเศษหรือเปล่าคะ
ไม่มีเลยค่ะ
ที่ก้องเมาแล้วไป
หลุดพูดหลุดปากถึงเรา
พูดใส่
เกรซว่าอันนั้นเนี่ยเป็นส่วนของพี่ก้องให้พี่ก้องตอบเองดีกว่า
เออ
แต่สำหรับตัวเกรซที่มีโอกาสได้คุยกับเขา ก็เขาก็ชี้แจงว่าไม่มีเหตุการณ์อย่างนั้นเกิดขึ้นค่ะ ได้คุยกันอยู่บ้างครั้งล่าสุดที่ถามในเรื่องของข่าวเนี่ยแหละค่ะ
พี่ก้องยังดู hurt อยู่เลยนะคะหลายคน
เขาก็คงไม่ได้ hurt คนเดียวหรอกค่ะ เกรซต้องบอกว่าเกรซล้มไม่ได้ เพราะว่ามีงานแล้วก็มีอะไรอีกค่อนข้างเยอะ
รู้สึกไงบ้างเราก็เคย plan อนาคตร่วมกัน
ส่วนตัวแล้วเราสองคนไม่เคยมีคุยเรื่องแต่งงานกันค่ะโอกาส return ก็ขอเป็นเรื่องของอนาคตเกรซไม่อยากคิดแล้วก็ไม่อยากตอบให้มันมีผลอะไรกับอนาคตมากมาย
เหมือนแบบทำการไตร่ตรองมาดีแล้ว แล้วก็คิดมาดีแล้วทุกคำตอบ
<laughs>
ไม่เพราะว่าตอบอย่างฉะฉานไม่มีแววของอาการเสียใจอะไรอย่างเงี้ยคือแบบน่าจะแบบเข้มแข็งแล้ว
อ่าอ่า อ๋อคือคุณไม่ได้มองเรื่องของความเสียใจ
อ๋อฮะ
คืออ๋อโอเคผมนึกว่าคุณคิดว่าเขามีการไต่ตรองมาแล้วว่าเรื่องราวไงก็จะตอบมาในรูปแบบนี้ดีที่สุดไม่ใช่อย่างนั้น
ประมาณนั้นด้วยก็เกี่ยวกันแหละ คือเหมือนกับว่าเข้มแข็งขึ้นก็เลยมีความคิดที่ว่าเออจะควรจะพูดยังไงถูก
<laughs> เออ ก็ต้องฉะฉานชัดเจน
ไม่อย่างนั้นก็บ่อน้ำตาแตกไปแล้วไง
อ่ะ โอเคได้นะครับอ่ะ
ใช่ไหม